สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ที่ผมยืนอยู่นะครับอยู่บนที่ดินของท่านสมาชิกบัญชานะครับชื่นตา ซึ่งเราได้มาทำบ่อลมนะครับ ออยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ น้ำนะครับแถวนี้นะครับบริเวณนี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี่แห้งแล้งนะครับแต่ตอนนี้นี่อุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ วันนี้ผมมากับท่านรองนายกนะครับ ที่ยืนอยู่ข้างบนนะครับท่านสุตรานะครับสุริยะนะครับวันนี้ มาเยี่ยมชมครับบ่อลมนะครับแล้วก็มาดูการทำเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับของท่านสมาชิกนะครับบัญชานะครับชื่นตานะครับ วันนี้นะครับพอเดินมาดูนะครับเรามาเจอสิ่งหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือ ต้นถั่วนะครับที่ปลูกนะครับดูสังเกตเครือนะครับเครือจะ วนทางซ้ายนะครับขึ้นนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่านะครับ ธรรมชาตินะครับ จะต้องใช้นะครับเป็นลักษณะเดียวกันก็คือเวียนทางซ้ายตามแรงเหวี่ยงของโลกนะครับซึ่งตาม ทฤษฎีนะครับของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ย สรรพสิ่งในโลกนี้นะครับที่เป็นเครือขึ้นมาบนต้นไม้เนี่ยจะเวียนซ้ายนะครับเวียนซ้ายในลักษณะนี้นะครับตลอดนะครับ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้นะครับเป็นของท่าน หลวงพ่อสมานนะครับสิริปัญโยนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับได้รับองค์ความรู้จาก ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถานะครับท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ รอดูนะครับต่อไปเกษตรอินทรีย์นะครับจะเกิดขึ้นนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับ